เรามานี่ก่อน
ผมแม่งไปเลยพี่เล่นสุดเลยกูไหวแค่นั้นแหละ ขอยาวๆของกูฟูด้วย
มึงมั่นใจนะ
ผมมั่นใจ
เอางี้ผมไม่ต้องตัดสินใจนะครับเดี๋ยวผมเอาเองมา เดี๋ยวเล่นสุดเลย เก็บปะ
เดียวกัน
กลับมาเลยครับไปเอากลับมาเลยไม่เดี๋ยวโทรเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยว
แม่ผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วเดี๋ยวคุยเสร็จก่อน
แน่อันนี้คือเรียกโอกาสให้มาคุยนะคุยกันให้
ไม่ก็เขาอยากเล่นก็คืออยากเล่นมากอ่ะก็คือทรงอยากเล่นอ่ะแค่นั้น
ถูกไหม
เหตุการณ์ตรงนั้นผมไม่รู้แต่เอาสรุปเล่น เล่น
ทีเนี้ยคือประเด็นตรงนี้ค่ะคือต้องแจ้งก่อนว่าเขาอ่ะคือด้วยปัญหาเขามีปัญหาภายในถูกไหมแล้วทีเนี้ยเขาลดจำนวนคนลงแล้ว tier เขาก็ต้อง ต่ำลงเป็น tier 2อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเป็นการประสานงานผิดก็คือมันมีการอัปเดตช้าพี่ใหญ่ก็เลยน่าจะบอกผิด แล้วทีเนี้ยคือในเมื่อเขา tier ต่ำกว่าค่ะ สภาต้องเรียกมาคุย
เข้าใจครับสภา
ใช่เพราะว่าอันนี้สิ่งหนึ่งที่เรียกมาคุยอ่ะเพราะว่าต้องเข้าใจด้วยนะว่าที่เรียกมาเพราะว่าคนในแก๊งเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวเลยว่าจะโดนอุ้มเพราะว่าเนี่ย เราก็รู้แล้วแหละเขายังไม่ได้ใส่สูทอะไรเลยอ่ะ คือเขายังไม่รู้ตัวเลยอะค่ะว่า ในแก๊งมีปัญหากันซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้ผิดที่แรมเพจหรอกมันผิดที่เขาที่ไม่ได้พูดคุยกับคนในแก๊งเอาแต่เนี้ยแรปอยากถามอีกนิดนึงว่าที่ไปเรียกให้เขาใส่สูทอย่างเงี้ย ถามนิดนึงว่าทำไมไม่มาแจ้งสภา
ก็ผมแจ้งอาหายไปแล้วครับว่า หลังผมถามเขาว่าอาหายหลังที่คืนผมจะเปิดอุ้มเลยนะครับถ้าเกิดการเจรจาไม่ลงตัว ซึ่งผมมีการเจรจาที่แลนด์ม่วงแล้ว เขาบอกว่าไม่สามารถตัดสินใจได้ซึ่งผมต้องการการตัดสินใจภายในวันนี้ครับ
จริงๆเนี่ยค่ะจริงๆนะการเจรจาทุกอย่างอ่ะมันต้องผ่านสภาค่ะเพราะว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เหมือนตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แล้วมันเสียหายไปแล้วอ่ะ เราไม่อยากให้มันเกิดไงมันถึงมีเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาคุยผ่านสภา เพราะว่าจริงๆอ่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคือคนที่ตัดสินใจได้อ่ะค่ะคือฝั่งเนี้ยเขาไม่อยู่สุดท้ายน้องมันก็ให้คำตอบไม่ได้ ถ้าเคสกรณีแบบนี้ที่เคยเกิดขึ้นในสภาเนี่ยก็คือสภาได้มาคุยกันถูกไหม คุยกันให้คนที่ตัดสินใจได้มาพูดถ้าเขาบอกว่ามันต้องรอก็คือมันต้องตามนั้นนะครับเพราะว่า เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดเหมือนตอนเนี้ย คือของเราคนตัดสินใจได้ก็ไม่อยู่ใช่ไหม เสียไม่ได้
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะมันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาการพูดคุยทุกครั้งมันต้องมาคุยสภา
มันต้องรับสภาพหรือเปล่าแกเขาทำเอง
เข้าใจค่ะว่ารับสภาพแต่แบบ เขาอยู่ tier ต่ำกว่าค่ะ ยังไงก็ต้องผ่านสภา
ขอโทษนะครับแล้วอันนี้ tier อะไรครับ
tier เดียวกันครับ
เขาลดแล้วค่ะ
แต่ที่อะไรครับเสียไม่ได้
ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่นะเสียไม่ได้
26 คนครับ
tier สอง
พอกันครับ
ผมก็ tier สองครับ
อะไร
วันนี้ tier สอง
tier สองเหมือนกันครับ
สัตว์
ผมเข้าใจที่เราพูดนะครับ
ขอคนละ3แชร์ดิคน
เล็กน้อยตอนแรกเพราะว่าโรเบิร์ตน่าจะ confirm มาจากอาไฮแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ ผมก็ถามแล้วโทรไปถามอาไฮแล้ว
ต้องบอก
แค่นั้นแล้ว
ไม่ได้ลด tier เราแค่ลดคน เขาเปิดข้าม tier ไม่ได้
ก็งั้นเราพูดข้อเสนอของเราใหม่แล้วกัน จะได้ให้สภารับรู้ด้วยแล้วกันครับ
เออก็ดีค่ะ มันจะได้แบบสภาจะได้ไม่งงด้วยไง เพราะว่า
กูจะพูดเลยไอ้ต้นเตย
ถ้าคุณ ไปคุยเจรจากัน
หาย
สภาไม่ได้รับรู้ก็คือแบบเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้เลยอะค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาหลังจากเนี้ย
เอางี้ครับจะเล่นแบบไหนอะ
ผมไม่ค่อยได้อยากเล่นครับ ผมจะเอาของครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายของผมก็เล่นก็ได้ครับ
จ่ายของนี่ของอะไรครับ
ก็2,000ตัวครับ
เอาแล้วถ้าจะเล่นนะครับ ถ้าเล่นจะเล่นยังไงครับ
ไปใส่สูตรมาก็เล่นสูตรครับ
ก็คือไม่ถ้าไม่มีคนยอมก็คือไม่ยอมถูกไหมครับ
แต่แป๊บนึงได้ไหมขอคุยก่อนได้ไหมครับ
พี่เหยามานี่แบบนึง
ขอคุยแป๊บนึงครับ
สักครู่นะครับ ขออนุญาตคุย
โอเคครับเดี๋ยวงั้น ใส่สุดใช่ไหม
มาคุยก่อนมาคุย
เอาดิ
ไม่เรารู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ tier ไหน
อะไรนะ
ไอเอาเบอร์หมูมาดิไอสายฟ้า
มันเปิดตู้ได้ปะ
เดี๋ยวผมโทรเองผมโทรไม่คือผมอยากรู้ไงว่ารู้ได้ไงว่าพวกผมอยู่ tier ไหนไม่เห็นพูดมาแบบรู้เลยนี่
ตอนแรกพวกผมคิดว่าคุณอยู่ tier หนึ่งอยู่เลยครับ ตอนที่ผมจะเปิดผมก็เพิ่งรู้ผ่านสภาเหมือนกันครับ
ไม่ดิแล้ว คือคุณผมว่าคุณพวกคุณก็น่าจะรู้นะ คุณก็นั่งต้องมาคุยกับสภาก่อนหรือเปล่า จะเปิดผมอะ ยังไงก็ต้องเรียกพวกผมมาคุยก่อนนี่ ผมพูดถูกปะ การที่คุณมาเปิดเลยแล้วคุณพูดมาคุณรู้นะที่คุณพูดเมื่อกี้ไม่ใช่คุณไม่รู้นะคุณพูดแบบคุณรู้เลยนะ
จริงครับ
ถูกถ้าไม่จริงเถียงเลย
ผมไปแลนคุณทำไม เห็นบอกอะไรปล่อยผ่านนิดหน่อยปล่อยผ่านผมไปไม่เห็น
ไม่เห็นมาคุยเลยพวกผมจะได้เตรียมตัวเล่นนะพวกผมเล่นได้อยู่แล้ว
ไม่คือวันนี้ไป
นี่ไงมันถึง
ผมไปสี่ประตูผมนั่งฟังอยู่ในรถก็เห็นพูดนิดหน่อยปล่อยผ่าน
มันถึงเป็นเหตุผลไงคะที่สภาเนี่ยสภา
ใช่ป่ะผมชื่อโรเบิร์ตพูดป่ะผมน่าจะ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหม
ได้ยินครับพี่ ก็วันนี้ผมไปกับเพื่อนผมไม่เห็นจะอะไรเลยใช่ป่ะ ตอนที่ผมยังไม่ลดยังไม่เอาคนออกอ่ะก็เห็นคุณพูดเองดิว่านิดหน่อยปล่อยผ่าน
คือมันเป็นที่ตัวผมไงซึ่งมันแกก็ต้องตัดสินใจส่วนรวมครับ แล้ว
เขาไม่ใช่เฮดเขาไม่ใช่เฮด
โอเคครับงั้นก็ยังไงก็ว่ามา ผมจะได้เตรียมตัวถูก
ใช่
เออเพิ่งแบบ
เรามานี่ก่อน
ผมแม่งไปเลยพี่เล่นสุดเลยกูไหวแค่นั้นแหละ ขอยาวๆของกูฟูด้วย
มึงมั่นใจนะ
ผมมั่นใจ
เอางี้ผมไม่ต้องตัดสินใจแล้วครับเดี๋ยวผมเอาเองมา
กันนะ
เดี๋ยวเล่นสุดเลย เก็บปะ
เดียวกัน
กลับมาเลยครับไปกลับมาเลยไม่เดี๋ยวโทรเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยว
แม่ผมรู้แล้วพี่ผมรู้แล้วเดี๋ยวคุยเสร็จก่อน
แน่อันนี้คือเรียกโอกาสให้มาคุยนะคุยกันให้
ไม่ก็เขาอยากเล่นก็คืออยากเล่นมากอ่ะก็คือทรงอยากเล่นอ่ะแค่นั้นแหละ
มันไม่ได้ทรงอยากเล่นเงียบก่อนเงียบ
ไม่พี่แบบแรกอ่ะวันนี้ผมได้ยินกับหูเลยก็ผมนั่ง
ฟังนะคะฟังนะถ้าคุณไม่ให้เคารพสภาน่ะเราอุตส่าห์เรียกคุณมาคุยกันพื้นที่ตรงกลางโดยที่คุณไม่ต้องต่อสู้กันอ่ะถ้าคุณไปเคลียร์ข้างนอกเองคุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้พูดนะดังนั้นเราได้ขอนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้ขอให้คุยกันแล้วคุยกันแบบเป็นคนคุยกันด้วยอ่ะไม่ใช่เอาอารมณ์มาคุยอ่ะ
ใช่พี่ผมโทษทีเมื่อกี้ขึ้นไปไหน
ใจเย็นก่อน
ถูกไหมถ้าคุณไปเจรจากับเขาข้างนอกนี่คุณคิดว่าเขาจะยืนฟังคุณไหม
ได้พี่
เขาไม่ฟังคุณเนี่ยเราถึงต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ให้คุณเจรจากัน
ครับผม
คืออันนี้ที่แรปเรียกมาค่ะคือแค่เรียกให้มาทุกคนอ่ะเข้าใจตรงกันถ้าจะเปิดศึกก็เปิดเลยสภาไม่ได้ว่าอะไรค่ะถ้าทั้งสองฝ่ายไม่มีคำโต้แย้งอะไรอ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมทั้งสองฝั่งก็คือไปใส่นัวกันได้เลยค่ะก็แค่แบบแจ้งสภาด้วยว่าคุณจะอุ้มกันอะไรเงี้ย เพราะเวลามันเกิดปัญหามาทีหลังเนี่ยสภาถ้าสภาไม่รับรู้สภาก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยอ่ะเพราะคุณแบบคุณไปตกลงกันเองใส่ทรงใส่สูตรอย่างเงี้ยสภาไม่ได้รับรู้เลยว่าคุณจะเปิดกันอ่ะ
Hey, wake up, wake up, hey, wake up, hey, wake up.
มันพอมีปัญหาเงี้ยค่ะแบบสภาไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
เอ้าอันนั้นใครวะน่ะ
โยชาครับ เออชา
ลมดีซะด้วยเต้นเก่ง
โทษทีพี่อินเป็นไหนไปแก
ไม่พี่เล่นสุดไปเลยเดี๋ยวไงเรากลับขึ้นมาขึ้น40สล็อตได้พี่
อะไรแล้วนะคะงั้นก็เจรจา
เราขึ้น40สล็อตได้พี่อย่าลืม
จะเล่นกันแนวทางไหน
โอเคครับ
ครับผม
ครับขอโทษทีครับก็
มึงเอาเบอร์มันมาก่อนดิ
น้องเขาแบบร้อนๆกันไงครับอยู่ดีก็โดนอุ้มห่อกันเลยครับโทษทีครับ
ตังค์ให้มัน
เนี่ยค่ะเพราะว่าอันนี้คือจริงๆนะและช่วยเหลือคุณ
มันต้องใช้อยู่แล้ว
คุณไม่ทราบถูกไหม
ถูก
คุณไม่ทราบ
ตอนแรกแต่ตอนแรกผมไม่รู้จริงพี่
เนี่ยก็ถึงเรียกมาคุยให้เนี่ยแล้วมาทำแบบนี้มันน่าช่วยไหมเนี่ย
ขอโทษครับเมื่อกี้แบบ เมื่อกี้อินไปหน่อยครับพี่โทษที
ตกลงเลยครับว่าจะเอากันยังไง
โอเคครับพี่
ครับ
เออ
เมื่อกี้คุยกันไว้ว่าไงบ้างครับ
คุยกัน
เมื่อกี้ผม
คุยว่าไงบ้างครับ
ใครมีโทรศัพท์สักสอง
เมื่อกี้ป้าหมึก
ว่า
คุยว่าไง
ยังไม่ได้คุยเขายังไม่พูดอะไรเลยเมื่อกี้
คือสรุปก็คือ
สภาพูดอยู่
ก็คือเขาจะไม่จ่ายถูกไหมคือ SMD จะไม่จ่าย
ไม่มีครับผมฟังนะผมไม่มีเกาะแค่นั้นแหละ
ผมให้เวลาได้นะครับ
ใช่ครับให้เวลาได้
ไม่2,000ตัวเยอะไป
เยอะมากครับ ไม่มีทางแน่นอน2,000
2,000ตัวบ้าว่าใครแบบมันเยอะเกินอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ2,000ตัวต้นแบบคือแบบ
10 ล้านเลยนะ
มันเวอร์ไปครับเอาจริง จะบอกว่าแบบเปรียบเทียบก็ได้นะจะบอกว่าแก๊ง
ปิ้งวางหน่อยปิ้งวางหน่อย
แบบวันเดียว2 วันอะไรเงี้ย
ปิ้งวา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 ง
พวกผมไม่ใช่อ่ะมัน2,000ตัว
แป๊บนึงพี่คุยไปก่อนนะผมโทรศัพท์แป๊บนึง
มึงโทรหามาด้วยนะไอ้สายฟ้าด้วย
ในใจคุณมีเท่าไหร่ครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ฮัลโหลพี่ทีแบ็ก
ครับ
ผมจะถามว่าตอนเนี้ยฮิโรชิตอนนี้พักสล็อตอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผมอยากรู้ว่าตอนนี้มันของมันไปถึงไหนแล้วอะ
ไปถึงไหนแล้วใกล้ใกล้อาวุธใกล้ครบทุกคนแล้วครับ
คือตอนนี้ผมต้องการคนมาช่วยอะประมาณ10 กว่าคนเลย
กว่า
ตีกับแรมเพจแก๊งใหม่ tier 2เขามีกันแค่ไม่ถึง30คือต้องการมาก
ปัญหาคือมันตีออกแก๊งไม่ได้ครับสายฟ้าเพราะว่า
ๆคือพักสล็อตอยู่มันตีออกมาไม่ได้เหรอ
ครับต้องไปขึ้นสล็อตก่อน แล้วถึงจะตีออกแก๊งได้
อือฮึต้องขึ้นสล็อตก่อนถึงจะตีออกแก๊งได้แล้วแสดงว่าตอนนี้เลนน่ะที่มันออกไปอ่ะมันยังไม่สามารถกลับเข้าแก๊งได้ถูกปะ
ถูกครับ
พี่
ถูกครับ
อืมแล้วตอนแรกที่คิดกันไว้คือเราจะวางเราจะอยู่วันเราจะพักสล็อตถึงวันที่เท่าไหร่
เนี่ยครับพออาวุธครบแต่จริง ๆ แล้วทางสภาเขาเรียกคุยวันที่26เนี้ยเขาจะให้ขึ้นแล้ว เขาจะให้ขึ้นสล็อตแล้ว
วันที่26ก็คือพรุ่งนี้ถูกไหม
น่าจะใช่นะครับที่ได้ยินมา
อืมหนึ่งวัน แล้วคือผมโทรหาไอ้หมูมันก็ไม่อยู่อ่ะ มันหลับใช่ปะ
หมูไม่อยู่หมูไม่อยู่
แสดงว่าระยะเวลาหนึ่งวันกลับมาขึ้นสล็อตได้สามารถสับได้ถูกปะ
ใช่ถ้าขึ้นสล็อตน่ะสับได้เลยครับ แต่ต้องใช้เหรียญคนละกี่เหรียญนะ
ไอเรื่องเหรียญนะไม่ต้องไอ้นี่เลยพี่ เพราะว่าเดี๋ยวทางแก๊งผมจะออกให้
อ่าฮะครับ
เขาอยู่ tier 2อ่ะแล้วคือตอนเนี้ยคือแก๊งผมเนี่ยวิกฤตเลย เพราะว่าคนมันหายไปเยอะไงพวกผมเพิ่งเคลียร์สล็อตกันไป มีกันอยู่ประมาณ26คน ใช่
ได้เดี๋ยว
แล้วคือ
คุยกับน้องๆให้
ได้ครับแล้วคือแก๊งเขาอ่ะอันนี้ผมจะบอกก่อนเลยคือแก๊งเขาอ่ะมันขึ้นสล็อตปกติมันไม่ได้ขึ้นแบบสล็อตแก๊งใหม่ที่แบบติดหนี้สภา ของเขามันขึ้นทีนึงมันก็เสีย1 ล้าน1 ล้าน1 ล้านไงแล้วผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ขึ้นด้วย
ครับ
นั่นแหละพี่ทีแบ็ก
ของสายฟ้าขึ้นได้40ถูกไหม
ถูกต้องครับขึ้นได้เลย40คน
อ่าฮะเดี๋ยว ขอคุยกับน้องก่อนเนี่ยเรื่องขึ้นสล็อตเนี่ยเดี๋ยวขอถามเดี๋ยวต้องถามไอ้ลุกอะว่าเห็นนะจะเรียกคุยว่าให้ขึ้นสล็อตวันไหน
แต่คร่าวๆคือเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าพรุ่งนี้อ่ะ
ครับใช่ใช่เขาบอกว่าวันที่26จะเรียกไปคุยว่าจะเอายังไงจะขึ้นสล็อต อะไรยังไง
ได้ครับพี่ทีแบ็กยังไงบอกรีบบอกผมนะเพราะว่าตอนนี้ผมโดนละ
เดี๋ยว
ผมว่ายังไงก็วินอยู่แล้วเอามา
โอเคครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับฝากหน่อยพี่ฝากหน่อย
ได้
ได้ครับ
แล้วก็มันอาจจะไม่หนักหนาอะไรมาก งั้น ผมขอเงิน1 ล้านจากกิฟฟินเมื่อวานได้หรือเปล่าแค่นั้นพอครับ
ลุงว่าไงอ่ะ แล้วแต่ลุงอ่ะ
พี่ก๊อต
ก่อนปะ
มาคุยกันพวกเราอ่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนึง
ได้ยินปะ
ไม่จริงๆผมโทรถามแล้ว ตอนนี้ฮิโรชิมันพักสล็อตอยู่แล้วคือมันมีปืนกันปึกแล้วอะตอนเนี้ย คือตอนนี้ฮิโรชิพักสล็อตอยู่แล้วทีเนี้ยคือสภาเขาเรียกมาคุยแล้วเขาจริงๆเขาเรียกมาคุยพรุ่งนี้เขาจะให้ฮิโรชิกลับมาขึ้นสล็อตพรุ่งนี้เลยบอกว่า14คนน่ะเอามาได้ไหม คือถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ฮิโรชิกลับมาขึ้นสล็อตเราสามารถสับคนเข้ามาเข้าได้เลย14คน ต้องถามว่าเราจะยอมโดนก่อนไหมเอาวันหนึ่งอ่ะ
ผมว่า1 ล้านเราไม่เสียอะไรเลย
เราทำของไม่ทัน
ไม่แป๊บนึง อันเนี้ย
เพจเอากลุ่ม5
อันนี้พี่ขอพูดหน่อยนะ
6คนก็ได้6คน
คือตอนที่สกอตมันพูดอะ
อาวุธผมหายด้วย
คือพอมันพูดปุ๊บมันลังเลมากเลยนะ คือมันอาจจะทำให้เรากลัวรู้ปะ มันอาจจะทำให้เรากลัวว่าเราอาจจะไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปไอ้นี่มันอีก พอสกอตบอกจะเอาปุ๊บ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแต่ว่า
คือมันอ่ะก็ขอแค่นี้เองละ
ไม่พี่ผม
เอาคำตอบนี้ก่อน
ถ้าจ่าย1 ล้านไปหลังจากนั้นเราสามารถกลับไปซื้อมันได้ปะล่ะลุงเนี่ยคือปัญหา
ก็ได้นะครับ
ได้
ก็ถึงบอกไงว่า
1 ล้านของกิฟ
เอาไงน้องว่าไง
ชิวๆ
ใช่ครับลุงผมว่ายอมดีกว่า
ยอมไปแล้วก็
แล้วแต่อ่ะผมให้ทุกคนคุยกันดีกว่าว่าจะเอาไง
ไม่
แต่ผม
มึงคิด
แต่ผม
มึงกับกูอะ
แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นอ่ะผมว่าไงเราก็วิน
เอาของกิฟฟินละเหลือของสกอตกับ
อันนี้แล้วแต่คุยกันผมเนี่ยก็เนี่ยผมบอกแล้วถ้าเล่นยังไงเราก็วินผมบอกเลย ยังไงเราก็วินแต่เราต้องยอมโดนก่อนอ่ะวันสองวันอ่ะเพื่อที่จะรอกลับมาขึ้นสล็อตแล้วเอาสับเข้ามา
ไอ้วันนี้ก็กระจาย ไม่ถ้ามึงอยากเล่นใช่ไหมวันนี้ก็กระจายโตะไงพรุ่งนี้ก็ใส่แม่งอะแบบ
ใช่พวกเราก็เอาเราไม่ได้มีข้อตกลงอะไรกับพวกมันเว้ยเราอาวุธเข้าตู้เลยเจอก็
แผ่วแล้ว
หมัดหยงชุนแล้วก็ด่าแม่งไปเรื่อยๆยื้อรอแล้วเหลือเราสับคนเข้ามาเราอัดเข้ามา40สล็อตตียังไงเราก็วินอยู่แล้วแล้วเอาผมจะเอามาแต่ตัวปืนเลย
เอาแม่งหน่อยอย่าให้คนอื่นมันล้อเราเลยเสียตลอดอ่ะผมก็เบื่อว่ะ
ไม่แล้วไออัดสล็อตนี่เราเสียอะไรบ้างอ่ะ
ก็
เราไม่เสียแต่ไอหมูต้องตีออกอะดิ
เราออก
ไม่ไอเมื่อกี้
เท่ากับรอขึ้นเลยไม่ใช่หรือว่าเราไม่ได้
ไอเรื่องเหรียญแก๊งอ่ะผมบอกไปแล้วว่าทางเราจะออกให้นะถ้าเขาจะเอาคนมาเข้าอ่ะ
คือมันใช้เป็นตังค์ได้ปะล่ะแค่นั้นแหละ ถามมันดิ
ใช้เป็นตังค์คือยังไงพี่
ถ้าให้มันเป็นตังค์อ่ะ
แล้วถ้าจะเล่นแล้วทรัพยากรเราล่ะครับ
นั่นแหละทรัพยากรคนหลักที่อยู่อ่ะ
ทำยังไง
ก็เกาะเราล่ะครับเกาะของ
แตก
ล็อกทิกอีก
เยอะนะที่เราจะต้องทำกัน
ก็ตังไงเห็นไอ้นี่มันบอกจะขอยืมมา20 ล้านอ่ะ
พี่ตอจะยืมมา20 ล้าน
ก็ซื้อ
พี่ตอก็จะยืม
ทำกันอ่ะเราก็ให้ตัวสำรองไปทำแล้วกันแล้วเราก็ซื้อจากตัวสำรอง
พี่ตอก็จะยืม
ไงพี่แล้วสมมติถ้ายังไงเขาค่อยว่ากันอีกที
การเตือนสตินิดนึงนะว่าไม่ใช่ว่าเรากลัวแต่คือตอนนี้ทรัพยากรในตู้เรา
ไม่กับสิ่งที่มันทำมารู้ป่ะ
ใจเย็น
รู้
แต่เราตามซื้อเรื่องทีหลังได้นะ
คือมันตาม
ตัดสินใจได้
จะยอมแม่งตลอดเงี้ยล่ะ
ไม่พี่เราไม่ยอมตลอดพี่แต่ว่าเรามีของก่อนพี่
รอเมื่อไหร่อ่ะ
นั้นไม่เป็นไรนั้นถ้ามุติพี่อยากเล่นก็เล่นก็ได้ครับ
ถ้าอยากเล่นเล่นเลย
ผมอ่ะผมจะพูดตามตรงเลย ที่พี่ต๊อดเสียใจอ่ะผมว่าหลายๆเรื่องเว้ยแต่ถามว่าถ้าพี่ต๊อดอยู่ตรงเนี้ยผมมั่นใจเลยเขาบอกเล่นแต่ผมก็แล้วแต่ทุกคนอ่ะผมแล้วแต่ทุกคนเลย
คือที่ต๊อดมันดิสออดก็เพราะว่าพวกเรา
ไปขัด
อย่างนี้แล้ว
ใช่
ตามนั้น
เอาไปเลย
ผมว่า
ผมแล้วแต่ทุกคนนะผมแล้วแต่ทุกคน
ถ้านั่งคิดแบบไม่แบบปัญญาอ่อนนะผมว่าต้องนี่ไปก่อนเพราะว่า ไม่รู้ว่าตัวกูไม่พร้อม
ผมอยู่กับตั้ม ว่า
จ่ายก่อนคือ
มันไม่ใช่เงินเราด้วยเรา
คือไม่ลมใช่คือตัดเรื่องจบไปก่อนไม่แพงนะไม่แพง
ไม่แพงผมว่า1 ล้านไม่แพง
ผมดิถ้าเราเล่นตอนเนี้ยเล่นตอนไม่พร้อมอ่ะแพงกว่าเยอะ
อย่างนึงอ่ะพี่ตอนเขาไม่อยู่ตั้ง3 วันนะเว้ย
ใช่ผมว่าเรายอมเขาแล้วเราเข้าไปเอาคืนครับ
ใช่
อาวุธผมก็หายเนี่ยตอนนี้
โอเคพอเวลาจะหมดแล้วสก็อตว่ามา
เดี๋ยวกูเองแค่นั้นแหละกูเข้าใจ อ่ะมาเดี๋ยวกูเอง
โอเค ก๊อตว่าไง คนตรงนี้ก็น่าจะว่างั้น
ผมไม่เป็นไรครับ
ล้านหนึ่งจากกิฟฟินเหรอครับผมให้ไม่ได้อะ500,000ได้ปะ
อย่าพี่ก๊อตคิดเหมือนกูเลย
ไม่งั้นผมโดนแผนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรเลยดิ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่คุณได้เกาะจากกิฟฟินอย่าลืมนะครับว่าเป็นเพราะใคร ถ้าไม่ได้เป็นเพราะผมมาคุณก็ไม่ได้นะเกาะ500ตัวผมจะพูดเลย ผมพูดถูกปะ เพราะว่ากิฟฟินตอนนั้นผมเป็นคนแทงตายนะแล้วผมเป็นคนพามาผมก็ถามพวกคุณแล้วนะว่าพวกคุณจะเอาเรื่องไหม ผมพูดถูกไหม
คือมันผลประโยชน์ร่วมกันนะตรงนั้น
ใช่แล้วถ้าผมปล่อยตรงนั้นไปอ่ะพวกคุณก็ไม่ได้อะไรเลยนะผมจะบอกก่อน
ถ้าคือมองงี้ดีกว่าถ้าพวกผมไม่ได้ถ้าพวกผมปล่อยตรงนั้นไปอ่ะมันไม่ได้อะไรจริง แต่ทีเนี้ยคืออยากจะบอกว่าตรงนั้นนะพวกผมก็เจ็บเหมือนกันไงแผนนั้นนะ ก็ ถ้าให้หมดเลยไม่ได้ครับไม่ได้อันเนี้ยผมขอเล่นดีกว่า
คุณถามเพื่อนคุณได้เลย3 คนอ่ะ
ผมว่าเรื่องตรงนั้นอ่ะมันก็ส่วนของเรื่องตรงนั้นเพราะว่าสุดท้ายเราได้2ประโยชน์ร่วมกันไงผมมองว่า1 ล้านมันก็
ใช่ครับงั้นเอางี้ผมขอเล่นดีกว่าถ้าล้านหนึ่งอ่ะ
เล่นยังไงครับ
ก็ตามที่พี่เขาบอกครับเอาสุด จนกว่าจะมีใครยอมอ่ะ
ผมไม่อยากเล่นนะดิ500,000ก็ได้
ไม่เป็นไรพี่เบิร์ด ผมตัดสินใจเองครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งผม ตอบรับครับข้อเสนอของคุณไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
เท่านั้นครับเอาเท่านั้นครับ
งั้นก็ถ้ากิฟฟินจ่ายเดี๋ยวผมเอาให้แล้วกัน500,000
เขาจะจ่ายให้เมื่อไหร่ครับพอดีเมื่อวานผมไม่อยู่
ลุง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
สำลัก
โอเค
สำลักเอาไอ้เสื้อเหลือง
ได้ครับได้ครับ
งั้นก็ตามนั้นครับตามนั้นโอเค ไม่มีปัญหางั้นก็คือแผนนี้ก็จบไปนะครับแบบต่อไปนี้ก็ ไม่ติดอะไรกันแล้วนะ เราสอง
ไม่มีครับไม่มีครับผมจบคือจบครับ
ก็เคลียร์ใจก็คือจบก็คือจบนะครับลูกผู้ชายโอเคตามนั้น
โอเคครับผม
ได้ครับ
แล้วก็ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ขอโทษเหมือนกันครับขอโทษถ้าตอนคือทางเลมแพดถ้าไอตอนมันไปอะไรก็ผมแบบอยากให้โทรมาหาผมก่อนกันนะครับ
เอางี้ดีกว่าคือ
ผมจะได้เบรกมันอยู่
คือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรกันเลยครับเพราะว่าไปเล่นอีซี่ก็เจอตอสบ่อยแต่พอหลังๆอ่ะคือปล้นสองวันติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำเสียงไม่ดีใส่ผมอะไรเงี้ยแบบผมเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมครับ
บางทีขำๆอ่ะใช่ใช่ผมเข้าใจ ได้ครับงั้นผมขอโทษแทนไปด้วยครับ
ครับผมขอโทษเหมือนกันครับผม
ครับ
SMD ครับถ้าผม ขอถามว่าแล้วถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ซึ่งตอนนี้คือตอติปล้นผม2 รอบแล้วอ่ะ มันถ้าจะมีการปล้นระหว่างแก๊งผมกับแก๊งคุณเกิดขึ้นมาจะเป็นยังไง
เอาไปปล้นกันไปปล้นกันมาเงี้ยครับ
ใช่ครับถ้าสมมติมันมีการปล้นแล้วจับตัวได้มันจะเป็นยังไงล่ะครับ
ไอ้สายฟ้าเองว่าไง
อันนี้ผมว่ามันต้องอยู่ที่พวกคุณมากกว่า
สุดท้ายแล้วทาง SMD บอกว่าไม่ติดใจเราไม่ติดใจกันแต่ถ้าเกิดมันมีการที่พวกผมใส่สูทของพวกผมหรือ SMD ใส่ชุดของพวกคุณ
อันนี้ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนคือก่อนนั้นเนี่ยแรมเพจอ่ะคือใส่เสื้อกั๊กเอ้ยใช่ปะแล้วก็สีขาวปะเสื้อแขน
ใช่ครับเปลี่ยนชุดตลอดเปลี่ยนชุดตลอด
ใช่คือจากฮูดน้ำเงินปะตอนแรกเป็นฮูดน้ำเงินปะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเสื้อกั๊กถูกไหม
มีชุดวอร์มก็มี
แล้วก็มาเป็นชุดนี้คือทีเนี้ยผมแบบ ต้องบอกก่อนว่ามันบางทีมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะครับถ้าแบบมันไม่เคยเหมือนเดิมเลยอะชุดอะ
ครับ
ครับคือบางทีมันไม่ปล้นเพื่อซื้อหรอกอะผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับผม
ก็ประมาณนั้นแหละคือถ้ามันแบบว่า เราแบบเข้าใจตรงกันว่าเออแบบแรมเพจใส่ชุดแบบนี้อะไรเงี้ยหรือว่ามี hood ที่แบบมันข้างหลังมันเขียนเลยว่าแรมเพจอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยเออผมเข้าใจได้แต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นแบบเสื้อกั๊กอย่างเงี้ยผมก็คือมันจะใครจะใส่ก็ได้ถูกป่ะครับมันไม่ใช่เสื้อแก๊งอะ
เข้าใจครับ
ก็ประมาณนั้นนะ
ก็
ผมจะรู้ได้ไงว่าเป็นแรมเพจ
เป็นว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่อยคุยกันสภา
ได้ครับ
ครับผมเพราะว่าตรงนี้ผมก็จะไม่มีอะไรกับทาง SMD
เหมือนกันครับผมก็ถือว่าเคลียร์ใจไม่มีอะไรกันแค่นั้นแหละ
ครับผม
งั้นอันนี้สภาจะรับเรื่องถือว่าเราเจรจากันจบกันด้วยดีนะคะก็คือเดี๋ยวทาง SMD อาจจะจ่ายเงินให้กับแรมเพจเป็นจำนวนเงิน500,000นะถูกไหมคะ
จ่ายเงินจากกิฟฟินครับให้
โอเค
ก็แบ่งเงินจากกิฟฟินให้เขา500,000ครับ
โอเคงั้นคืออันเนี้ย ไอเรื่องกิฟฟินเนี่ยสภาก็ไม่ได้รับฟังเอาเป็นว่ารับเงินจากเราโอเคไหม
ครับก็เรื่องนี้ก็คือจบไปเลยแบบว่าไม่มีอะไรติดใจไม่มีการติดใจเรื่องเก่ากันนะครับ
ได้ครับไม่มีครับไม่มีติดใจไม่มีติดใจอยู่แล้วแต่คือที่นี่ผมจะบอกก่อนว่าไอ้คือถ้าไอ้ตอสนะครับบางทีมันจะปั่นๆนะคือถ้า มันไปสะกิดอะไรเงี้ยก็บอกผมก่อนกันนะครับ
โอเคครับผม
บางทีผมไม่อยากให้คิดมากไงบางทีมันพูดแบบอย่างคุณเหยาเงี้ยเคยเจอวันที่
ซื้อข้าวต่อครับ
อีซี่บ่อยอย่างเงี้ยก็รู้ว่าแบบเวลามันเล่น easy แบบว่ากระทืบผมหน้า easy ได้เลยครับแบบแดงครับน้ำเงินแบบขอ100,000อะไรเงี้ยมันก็ปั่นไปเรื่อยครับ
โอเคครับผมได้ครับ
ครับไม่อยากให้คิดมากครับเรื่องไอ้ตอดอะบางทีมันแบบมันกวนตีนเฉยๆมันไม่มีอะไรหรอกมันก็พูดไปงั้นแหละ
โอเคครับผมเข้าใจครับ
โอเคครับถ้าไม่
ทางเหี่ยวนี่จะ กำหนดระยะเวลาไหมคะว่าต้องให้เขาเอามาให้เมื่อไหร่
เขาบอกวันอาทิตย์ถูกไหมครับ
ใช่ครับวันอาทิตย์ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เมื่อวานผมเป็นคนทำสัญญาไว้กับกิฟฟินครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวสภาจะทำสัญญาเพิ่มเติมนะคะว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ถ้า จบลงด้วยดีก็วันอาทิตย์เดี๋ยวทาง SMD จะเอาเงินมาให้ทางแรมเพจจำนวน500,000นะคะ
ได้ครับพี่ขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม
พี่ก็ขอโทษเหมือนกันค่ะเพราะว่าอันนี้จริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะเบรกนะอันนี้ต้องขอโทษเลยค่ะไม่ได้อยากจะเบรกทั้งสองฝ่ายแต่ทีเนี้ยขอเถอะว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรกับใครแบบระหว่างแก๊งอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มาเจรจาที่สภาดีกว่ามันจะได้แบบเข้าใจตรงกันนะคะ
บิดไม่ได้บิดไม่ได้
มันจะได้แบบการเล่นของคุณมันไม่ต้องสะดุดอ่ะ
บิดไม่ได้ครับ
จริงๆสภาไม่ได้อยากเบรกเลยนะ อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับขอบมากครับสภาขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ครับขอโทษ
ทางแรมเพจขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
ครับ
ครับผม
ทำสัญญากับพี่เลย
แต่ว่าเดี๋ยวจานส่งไปข้อความเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
จาน
เดี๋ยวจานส่งไปของเบิร์ดเหมือนเดิมนะ
ได้ครับ
ครับผม
พี่ครับ
เหยินผิดเรื่องนี้
หลายสัญญาเหลือเกินลุงโจ
เอานะหนูผิด
แป๊บนะผมแป๊บนึงนะน้อง
500,000วันอาทิตย์ใช่ไหม
นายกได้ที่ไหน
ครับผม
ผิดเพราะแม่งเหยิน
พี่กระเป๋า
มีเรื่องอะไรปะ
เฮ้ย หลานดัดฟันแล้ว
ไหนได้ไง
กระเป๋าอะไรอ่ะฟันแล้วให้ผม
อะไรเหรอ
ดัดฟันหน้าก
ระเป๋า
เห็นไหม
เหยิน
เชอร์เบตต้วม
ไป แจ้งติดต่อสภาในไอซีอ่ะ
เซอร์วิส
Discord
กระเป๋า
เซอร์วิสรสมะนาว
433 433
ครับเรียบร้อยครับ
ฝากไปก็ให้สามต่อนะ
ไม่เอา หนูใช้ยาสีฟันดอกบัวคลี่
โอเคมีหน้าหลังมาถึงอย่างนี้ เบ็ดส้วม
อันนี้เคยชื่ออะไรครับพอดีผมขอเบอร์ไว้ได้ไหมพอดีเผื่อติดต่อครับ
ของไงวะเนี่ย
พี่ก๊อตอยู่ป่ะพี่ พี่ก๊อต
ในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ใครกล้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยีนแปลกกูรัวหมัดไปพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในทีมกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้สกิลมึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็พอในซัมเดย์เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมึงมัดกระโตลาดน้ำมันและก็เผาโซนมึงอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดเดี๋ยวเจอสนับของอังนังกูเชื่อในไม้จีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่